เรื่องสยองสองนาที ยินดีต้อนรับสู่ช่องแต่งเรื่องเล่า เล่าเรื่องแต่งเพื่อแบ่งปันความสยองในสองนาที วันนี้ขอเสนอเรื่อง ก็ปกติดีนี่นา สาม สอง หนึ่ง เริ่ม ทุกวันคือวันน่าเบื่อสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างผม ที่ต้องทนใช้ชีวิตแบบวนลูปเป็นวงกลม ตื่น กินข้าว ทำงาน กลับบ้าน แล้วก็นอน ที่จริงวันนี้มันควรจะเป็นวันน่าเบื่อ เหมือนทุกๆวัน แต่มีแค่อย่างเดียวที่ต่างออกไป ผมโดนมองจ้อง ตั้งแต่หัวจรดเท้า ตั้งแต่เช้าจนเย็น จากคนที่เดินสวนกัน คนที่เดินผ่านไปผ่านมา ทุกคนมองผมด้วยสายตาที่แปลกประหลาดมาก จนผมต้องเริ่มสำรวจตัวเอง ผมส่องกระจกตรงตู้แช่เย็นที่ร้านสะดวกซื้อ ก็ดูปกติดีนี่นา ผมถือขวดน้ำดื่มไปจ่ายเงินตรงเคาน์เตอร์ พนักงานก็จ้องมองผมด้วยสายตาแปลกๆอีกแล้ว มองอะไรกันนักหนาวะ ผมคิดในใจ ด้วยความสงสัยจึงได้ถามออกไป เพราะผมเริ่มหมดความอดทนแล้ว น้อง พี่ถามจริง น้องมองอะไรพี่เหรอ เธอไม่ตอบ แต่กรี๊ดลั่นร้าน แล้วทุกคนในร้านก็หันมามองผม ทุกคนร้องลั่น แล้วรีบวิ่งหนีออกไปจากร้านกันหมดเลยผมเดินไปส่องกระจกตรงตู้แช่อีกครั้ง ทุกอย่างก็ดูปกติดี ไม่เห็นจะมีอะไรผิดปกติเลย ก็คนเพิ่งโดนรถชนตายเมื่อกี้ ตอนนี้เป็นผี ก็ปกติดีนี่นาช่องแต่งเรื่องเล่า แต่งเรื่องใหม่ไม่ซ้ำใคร พล็อตแปลกแหวกแนว ที่นี่ที่เดียว